จุดหนึ่ง
ไม่มีไม่มี
เลือดออกง่ายหยุดยากไหมคะ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาได้ป่วยนอนโรงพยาบาลมาไหม วันนี้ไม่มีไข้หนาวสั่นนะคะ หนึ่งเดือนที่ผ่านมารับวัคซีนอื่นๆมาไหมคะ
ออกก็หยุดแป๊บเดียว
นะคะ
ปกติปกติปกติ
อันนี้นี่ มาเลยค่ะ อายุเท่าไหร่คะอายุหกสิบกว่า กว่าเท่าไหร่คะ
ลงเล็กกว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันแพทย์หญิงอิสรีจึงสำราญพงศ์นะคะ นายแพทย์ชำนาญการพิเศษของโรงพยาบาลดอนตูม วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่โรงพยาบาลดอนตูมได้จัดให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะให้กับประชาชน ในช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้รับบริการที่มารับบริการฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะจากที่ได้รับเข็มแรกไปเมื่อ สิบสอง สัปดาห์ที่แล้วหรืออีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็น สาม สัปดาห์ที่แล้วนะคะซึ่งในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะก็จะเป็นก็เปิดอีก หนึ่งรอบนะคะสำหรับ ผู้รับบริการที่ walk in ก็คือประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปสามารถมารับวัคซีนเข็มแรกนะคะซึ่งของจังหวัดนครปฐมตอนนี้เนี่ยสูตรก็จะเป็นเข็มหนึ่งซิโนแวคและอีกสามสัปดาห์เราก็จะมีนัดเข็มสองของท่านที่มาในวันนี้นะคะก็จะเป็นฉีดแอสตราเซเนกานะคะซึ่งวันนี้เนี่ยจำนวนผู้รับบริการโดยประมาณเนี่ยก็จะประมาณเกือบ สองพัน กว่าคนนะคะซึ่งวัคซีนช่วงนี้เราก็จะมีมาเรื่อยๆโดยที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะจัดแล้วก็มีประชาสัมพันธ์โดยที่ ประชาชนในอำเภอเนี่ยก็จะทยอยมาซึ่งตอนนี้จริงๆในอำเภอดอนตูมเองก็ได้รับวัคซีนไปหลายท่านแล้วนะคะแล้วก็มีส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทาง สาธารณสุขอำเภอแล้วก็รพสตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบลเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปให้บริการฉีดวัคซีนให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะคะที่ไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนคือไม่สามารถมารับบริการที่โรงพยาบาลหรือที่ณจุดฉีดวัคซีนได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยทางท่านผู้อำนวยการนะคะภายใต้การนำของท่านผอ.มณชัยอิงสุรารักษ์ท่านก็เห็นความสำคัญว่าถ้าประชาชนในอำเภอเราได้รับวัคซีนกันเกือบครบถ้วนแล้วเนี่ยเราก็ควรเปิดกว้างให้กับผู้ที่ยังไม่มีโอกาสที่เข้าถึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางบางจุดเนี่ยอย่างที่เราเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาเนี่ยก็จะมีประชาชนจากพื้นที่ข้างเคียงเข้ามารับบริการฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งด้วยเหมือนกันค่ะในวันนี้ขอบคุณค่ะ